ปลาโถมาเฮ็ดหยังครับ
มาเลาะ
<laughs> เออวันนี้ลิลลี่เรียกบอโอ้ยเสียงเพลงเด้อพี่น้องขอโทษขออภัย
เพิ่นเลี้ยงชาเขียวนะสาว
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
คนละแก้วกับเพิ่น อยู่โรบินสัน
โรบินสันนะไม่ใช่โลตัส <laughs> เออ
เบิ่งแต่งโตวแม่คือพี่บ้า
อันนี้ละง่ายๆสบายๆทางกลางพี่น้องโอ้โหห้างสรรพสินค้าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ว่านะมาแล้วพี่น้องร้านแปลวแล้วถ้าบ่าวเพชรว่ากินนะว่าไปกินน้องม่นก็ได้
บ่ได้บ่ให้กินเนาะ
ไหน บ่ไว้กินบ่ <laughs> ขึ้นสิแพงเลยนี่พี่น้องแก้
โย มันแพงแก้วละ 50
วละ 50กว่าบาทนะพี่น้องเนาะ
ลิลลี่เด้อร้านเลี้ยงเด้อมื้อนี้เด้อ
ร้านเลี้ยง
ได้เงินนำผู้บ่าว
นั่นน่ะ <laughs>
ผู้บ่าวโอนเงินให้
พากันมาเฮ็ดธุระอีโรบินสันพี่น้องไง
อันนี้ใส่ขยะเด้อขยะ
ก็เลยมานั่งเล่น
ขยะเป็นหูนั่นแหละขยะ
กินกาแฟกันเห็นชาเขียวไหมล่ะชาเขียวนมเย็นบอกเขาเอิ้นเรียงเนี่ยก่อนสองอันเนี่ย
ชาเขียว
อันนั้นล่ะ
ชานมเย็น
อยู่อเมซอนนะพี่น้องอเมซอนเมื่อวานมีแต่ในปั๊มน้ำมันเนี่ยเนาะอยู่ต้องห่างกับมีนะพี่น้องแซ่บบ่
จะพากันมายังพี่น้อง
<laughs> บอกได้แต่ว่าธุระ
มาธุระ
ลิลลี่แซ่บบ่ลูกโอเคเอาพี่น้อง
ซื้อคนละ
วันนี้ได้ยังวันนี้ลิลลี่ได้ยังนี่
นี่อยากได้ลำโพง
<laughs> ลำโพงพี่น้องราคาเท่าไหร่แม่
ราคา990 นี่ให้เราลองเสียงให้ก่อน
990 ได้ไหมน้อง อันนี้ไอ้ขออนุญาตถ่ายนั่นแหละเด้อครับมาพี่น้องลำโพงมันจะไปเปิดที่เถียงหน้าเพิ่นเนาะ
แม่น
อันนี้ก็เซลรูปรอพี่น้องตกลงกันจักร้อยมันให้จ่ายไปบัดนี้
990
<laughs> เอาแทนวะโอเคพี่น้อง
ได้คนละครึ่งก็ได้เด้อซาออกครึ่งหนึ่งคนละครึ่งเนาะคนละ 500
เอาโอเคครับมันมีเสียงเพลงเด้อพี่น้องเด้อ
อันน้อยๆอันนี้ค่ะ
เอามันนี่เปลี่ยนไม้เด้อพี่น้องได้น้องเขาแนะนำไว้เอาลูกบอลนี่นะครับ <laughs> ความดังดี <laughs>
นางกินมัน
คือลูกละ900ที่กันเนาะครับเนาะถ้าตัวนี้1,300พี่น้องไอ้แล้วน้องเราติดราคาไว้ให้อยู่เฮาลูกน้อยก็พอละเฮาฟังแบบม่วนๆซื่อเนาะเวลาไปกับรถกับล่าเขารถกันง่าย
แมน
ในการนั่งฟังในรถนะ
มันอันนั้นมันใหญ่โพดเนาะ
อันมันใหญ่โพดโอเคแต่ว่าหน้าว่าแนะนำเอานี่เด้มันสะดวกสบายในการพกพาเอาพี่น้องสรุปแล้ว
เอามาถือเอาได้ไหมของเจ้าของ
ได้โต 1,300เด้อพี่น้องเอา1,400ว่าไปรถเนาะปกติมันนั่น1,490 1,500เพิ่นลดเพิ่นลดให้เด้อพี่น้อง
เอามานะมาจับมันได้ไหมมาจับมันได้ไหม
โอเคเอาตัวนี้มาจับเอาเร็วไทยกับรูปรอเซลเพิ่นนี่นะ
มอบให้คะแนนมอบ
มอบ
แบบเป็นทางการ
เอานี่ให้พี่น้องยูทูบเบอร์เบิ่ง โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคไปจ่ายเงินมาเลย
ครับ พี่น้องสวยงามมาพี่น้องเนาะ
เก็บสมงัวเนาะพี่น้องคะได้ใบหมักยมมาอยู่หนาบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวนี้ว่ามีเงินซื้อผักเนาะกินใบพงย่อมบ่
อันจ้าบ่มีเงินจ้า
อ๋อพี่น้องวันนี้ผักก็ได้กินยอดมะยมเอาเด้อพี่น้อง
ยอดมะยมก็เป็นผักเหมือนกันค่ะกินได้ เพราะมันเป็นผัก
พูดง่ายๆคือจะมาใส่ห่อส้มวัว
อร่อยด้วย กินกับตำเหมียงหัวซิงไข่กับแซ่บเด้อพี่น้องค่ะ อันนี้กินได้
เอาวันนี้ไงเพิ่นซับเนื้อก่อนเนาะ
แม่นค่ะ
บ้านนี้ก็คอยกสิมา
เรียบร้อย เป๊ะ
เป็นคนสอยเด้อผัวสอยเมียตอบเด้อ
ซอย ซอยอีกแล้วบ่จ้า
สอยอีกแล้วเพราะว่ามีคอมเมนต์ที่เพิ่นถามเข้ามา เพิ่นก็บ่ได้ให้ได้หยังคักดอกแต่ว่าก็อยากตอบเพิ่นพี่น้อง
จ้า จ้า
เพิ่นถามมาว่า ทุกวันนี้นี่เจ้าบ่ฮู้อิหยังอีหลีติสาวมน
เอานี่เอาน้ำมาให้น้าสาวหน่อยฮะอะไรนะ
บ่เจ้าบ่ฮู้อิหยังอีหลีติ
หูว่าอะไรคะ
ฮู้ว่า ทุกวันนี้คนลาวเขาให้ถือสัญชาติเดียวเขาไม่ให้ถือได้สองสัญชาติแต่
เขาก็ได้ยินมาแบบนั้นได้จ้าแต่แมนอยู่เล่ากับถือสัญชาติเดียวแต่ใดมาแหละพี่น้อง
ถ้าถึงอายุ20 ปีเมื่อไหร่เขาจะให้เสียสละว่าจะถือสัญชาติลาวหรือสัญชาติไทยเราอ่ะ
อืมอืม
แต่คนไทยนี่ถือได้สองสัญชาติเราว่านะ
อืม
แต่คนลาวถือได้สัญชาติเดียวแต่ว่าถ้าถึงอายุ20
อืม
ปีเขาจะให้เรียกว่าจะถือสัญชาติอะไร
อืม
สำหรับผู้คนเป็นคนลาวเนาะ เออ
หมายถึงลาวไทย เราจะให้ตอบยังไง
อันความหมายเพิ่นถามแบบนี้เฮากะรู้บ่รู้เฮาก็บอกแค่ว่าลูกเขาเป็นคนไทย น้องขิงก็เป็นคนไทย
หมายถึงว่าเพิ่นคำถามมาเจ้าบุรุอีลีติว่าคนลาวนะเขาถือสัญชาติให้ถือแค่สัญชาติเดียวแม่นบ่ ข่อยรู้มาตลอด
ถ้าฮอด20 ปีแล้วเด้อเพิ่นสิให้เรียกว่าสิถือสัญชาติใด
รู้ค่ะรู้ลาวก็คือเขาก็ถือสัญชาติลาวเขาอย่างเดียวเชื้อชาติลาวสัญชาติลาวเขาจะไม่สามารถไปถือสัญชาติประเทศใดๆได้ทั้งสิ้นเด้อพี่น้องเด้อเขาก็บ่ฮู้แต่ว่าที่ข่อยเห็นมากอะคนลาวที่เพิ่นไปอยู่อเมริกาเพิ่นไปถือสัญชาติอเมริกาเด้สักเพิ่นคือถือได้ นี่แหละเพิ่นคือถือได้คนลาวที่เพิ่นไปอยู่อพยพตั้งแต่น้อย
อ๋อ มี FC เขาเว้าให้ฟังเนาะ
อ้าว เพิ่นถือสัญชาติอเมริกาทำจะว่าคนลาวบ่สามารถถืออันสัญชาติอันนี้ข่อยบ่มีความรู้ข่อยรู้แต่ว่าคนลาวที่ไปอยู่อเมริกาเพิ่นยังได้สัญชาติอเมริกาเป็นคนอเมริกา
อ๋อ อันนี้แล้วว่าถ้าอันเด้อขอที่อ่านเต็มๆของเพิ่นเด้อเจ้าบ่ฮู้อีหลีติคนลาวเขาให้ถือสัญชาติเดียวถ้าอายุถึง20 ปีเขาจะให้เสียสละว่าจะเป็นคนไทยหรือคนลาว
ข่อยบ่ฮู้ค่ะข่อยบ่ได้มีความรู้ข่อยบ่ฮู้แต่ข่อยก็บ่ได้ว่าหยังผิด ข่อยไม่รู้แต่ฉันก็ไม่พูดอะไรผิดหนึ่ง
อืม
น้องมนาทำไมถือสัญชาติลาวได้ถือสัญชาติไทยได้ก็น้องมนาเป็นคนไทยน้องมาเกิดที่ประเทศไทยนะคะ
อืม เขาขึ้นกับพ่อเขาทุกอย่าง
น้องขิงก็เกิดประเทศไทยเพราะก็เด็กสองคนนี้เขาเกิดอยู่ในประเทศไทยเพราะพ่อเขาเป็นคนไทยแม่เขาเป็นคนลาวเนาะพี่น้องอันนี้คือข่อยบ่ฮู้แต่ว่าคนลาวที่แท้จริงสามารถถือสัญชาติใดได้แน่ข่อยบ่ฮู้ข่อยฮู้แต่ว่าคนลาวที่เพิ่นไป สมัยตะกี้นั่น เพิ่นก็ยังได้สัญชาติอันอเมริกาเพิ่นก็ยังได้อันนี้ FC ข่อยเลยหลายคู่หลายคนที่ได้สัญชาติอเมริกา เนาะมีคนตอบได้แค่นี้ส่วนเรื่องอื่นข่อยบ่ฮู้
อืม
นะคะเนาะแต่ถ้าข่อยว่ายังผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยแต่กี้สมัยแต่กี้คนลาวเราเพิ่นก็อพยพไปอยู่อันเขาเอิ้นหยังก็ไปอยู่อเมริกาตั้งแต่สมัยเพิ่นเป็นน้อยๆไปนำพ่อนำแม่เพิ่น
เมกา
เพิ่นก็ไปเพิ่นก็ได้สัญชาติอเมริกาว่าซั่นซะพี่น้องค่ะ
อืม อืมไอ้เพิ่นบอกให้เฮาฟังเฮาก็ได้ยินจากเพิ่นบอกให้ฟัง
นั่นจ้ะ ถ้าว่าคนลาวถือสัญชาติใดบ่ได้คือได้สัญชาติอเมริกาเอ้า
อันนี้เฮาก็บ่รู้นำเพิ่นเนาะ
ข่อยอยากรู้จัก มี FC ข่อยผู้ใหญ่ใจดีข่อยนี่แหละเพิ่นอยู่อเมริกาเพิ่นได้สัญชาติอเมริกาก็คือเพิ่นเป็นคนอเมริกาโดยตรงเลยเดี๋ยวนี่
แม่น
สิบอกไว้ให้ซะ
เออ
ข่อยกล้าเว้าเพราะว่าหยังเพราะเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ใจดีของข่อย
อืม
ซอยเหลือครอบครัวข่อยมาตลอดโดยมาตลอดแต่ข่อยบ่เอ่ยชื่อเอ่ยนามแค่นั้นเนาะพี่น้อง
อืม
ทุกวันนี้มีกินมีอยากกะ ย้อนเพิ่นบ่ถิ่มบ่ปาเฮาพี่น้องโอ้ใส่หลายๆเอาพอ
อืม แล้วนี่ก็ขอบคุณนะพี่น้องมันบอกว่าการโอนนั้นไม่อยู่ในทะเบียนบ้านของเฮาในทุกวันนี้มันมีในแอปโหลดในแอปก็ได้แล้วก็ขอบคุณเนาะบ่รู้จักเนาะเฮาเฮ็ดบ่เป็นเนาะบ่รู้
มันเป็นหยังค่ะเฮ็ดบ่เป็น ไปเฮ็ดให้เจ้าหน้าที่เพิ่นเฮ็ดให้พนักงานเพิ่นเฮ็ดให้เลย
เออครับขอบคุณหลายๆครับ
เพราะว่าเฮาต้องไปถ่ายบัตรประชาชนน้องคิงนำ
อันนี้น้องเพิ่นก็เว้าว่าแถวนี้ไม่มีบ้านติก็มีเด้อครับบ้านก็ติดกัน4-5หลังเนาะ
บ้านหาหลังค่ะคุ้มข่อย
นี่ห้าหลังเด้อครับเด้อ
หาหลังหกหลังทั้งเทียงหน้าทั้งข้าง
อืมถ้าแมลงวันมาตอมมันจะเป็นไข่เป็นหนอนเป็นแมลงได้ค่ะนะแล้วว่า
มันกับมีอะไรแมลงวันมันเป็นหนามันพี่น้องค่ะ
อืม
แต่ถามมาโซกปรกบอกกับบอดอกมันก็ตามมันอยากตอมนะอยากเนากินคือจังสิได้เห็ดเนื้อสิมันได้กินเนื้อกินข้าวเนื้อข้าวยัง
อืม
มันก็มาค่ะพี่น้องค่ะ
อืมขอบคุณที่เพิ่นยังถามยังกันเอาเป็นว่าความรู้เขาก็บ่ได้เต็มร้อยเขาก็ได้ยินจากผู้หลักผู้ใหญ่เว้าให้ฟัง
ข่อยก็ได้ยินแค่นั้นเด้อพี่น้องเด้อข่อยบ่ฮู้อีหลีข่อยยอมรับสิ่งใดข่อยบ่ฮู้คือบ่ฮู้แต่ที่ว่าข่อยเว้ามื้อเช้านี่นะคือในกรณีน้องมะนาวกับน้องคิงนะเราเป็นคนไทย
อืม
เราก็ได้ทั้งลาวแล้วก็ทั้งไทยคือเขามีทะเบียนบ้านทั้งสองประเทศว่าง่ายๆซะ สามารถซื้อ หมายถึงว่าอายุเขาครบ18 ปี น้องคิงเราอยากได้ยังเป็นสื่อของเราในประเทศไทยเราก็ซื้อได้ ส่วนเราอยากได้ยังอยู่สมมติว่าเราอยากได้ที่ดินซื้อเป็นสื่อของเราอยู่ประเทศเราเราก็ซื้อได้น้องคิงนะน้องมาหน้าคือกันคือข่อยกำลังเว่าแบบเนี้ยพี่น้อง ข่อยบ่ได้ว่าคนลาวนี่สิไปถืออันสัญชาติประเทศนั้นประเทศนี้ได้เบิดบ่แต่ว่าข่อยที่ข่อยเห็นนะคือ คนที่เพิ่นอยู่อเมริกาเพิ่นได้สัญชาติอเมริกาคือคนลาวเฮานี่แหละเพิ่นก็ยังได้ซะพี่น้อง อันนี้ค่ะคือถือได้อะนะ ถ้าว่าคนลาวเฮ็ดหยังบ่ได้เลยอะนะคนลาวเฮาน่ะมีแต่คนรวยๆเด้อพี่น้องค่ะที่เพิ่นไปอยู่เมืองนอกเมืองนาน่ะมันสิบอกว่าให้ซะมีเฮือนหลังบักใหญ่มีรถราคา เท่าได้ล้านก็ได้ขี่จากข่อยเห็น เป็นหลักเป็นแหล่ง อันนี้ใส่เกลือก็เป็นตะจาง
มันกาดเราก็ว่าไปตามที่เราพอรู้เนาะ
แมนอันนี้คือข่อยได้ยินมาแบบนี้
อืม
ค่ะข่อยเว้ายังผิดกับขอโทษขออภัยส่วนสมมั่วนี่ข่อยก็ใส่มือแบบนี้ถ้าบ่ใส่มือแบบนี้ก็ มันก็สิบ่เข้าเนื้อเข้าหนังเฮาคั้นจนมันแข็งพี่น้อง เพราะว่าเล็บมือเขาก็บ่ได้เปื้อนอันนี้ก็คือเฮาเฮ็ดกินเองเนาะ พี่น้องคะส่วนเพิ่นเฮ็ดขายเพิ่นอาจสิมีเครื่องปั่นหรือเครื่องปั้นหยังเขาก็บ่ฮู้ อันนี้ข่อยสิเฮ็ดกินเองในครอบครัวมันเป็นแล้วก็ปิ้งกินพี่น้อง
แต่การเรื่องอันนี้น้องขิงนี่เพิ่นบอกว่า ถ้าอายุ17แล้วน้องขิงต้องไปขึ้นทะเบียนทหารนะ อันนี้พ่อเพชรก็สิศึกษาถามให้น้องอยู่เนาะวันนี้เนาะ หลาน
ต้องไปหาพ่อเพิ่นผู้แล
ต้องให้ทางพ่อเพิ่นพุ่นน่ะพี่น้อง
ทหารก็ ให้พ่อเพิ่นผู้แล
เพราะว่าบ่าวเพชรก็มีแต่เป็นผู้พานำพาเนาะ
ทหารเกณฑ์เนาะ
แต่ว่าเรียงเตรียมทหารหรือสิเกณฑ์หรือสิคัดหรือจังใดก็ขึ้นอยู่นำพ่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ทหารก็ไปหาพ่อเพิ่นผู้แล
บ่าวเพชรก็มีแต่เป็นภาระให้ล่ะพี่น้อง
แม่น
แต่ว่าเพชรก็
ไปคัดเลือกทหารก็ไป
เพราะว่าน้องคิงเราขึ้นมีน้ำพอแล้วเด้เมืองถ้าทะเบียนวงทะเบียนบ้านนั่นจริงๆแล้วก็อยากเอาไปเข้าน้ำพอเล่า
แม่น
แต่ว่าเขาไปแล้วเขาก็เห็นเพิ่นเหมือนเราไปเฮ็ดการเฮ็ดงานโทรศัพท์กับบ่มี
แม่น
ข่อยสิเฮ็ดโดยพลการบ่ได้เด้อพี่น้อง ก็ต้องแล้วแต่พ่อแต่แม่เพิ่นสิเฮ็ดไปแม่น
ต้องถาม ผู้เขาเป็นพ่อเป็นแม่เขาเป็นแค่หน้าแค่อาเขาบ่มีสิทธิ์
แต่ข่อยก็แต่
แค่ว่าดีอยู่ได้กินนำกันซื่อๆลำพังสิไปบังคับชีวิตจิตใจเขานี่เขาเฮ็ดบ่ได้เด้อพี่น้อง
แม่น แม่น แต่ว่าทหารนี่ซุมื้อนี่ก็ผู้ใดสนใจอยากสมัครก็ได้เด้ข้อยได้ยินข่าวเพิ่นว่าหรือผู้ใดอยากคัดเลือกก็คัดเลือกผู้ใดอยากสมัครเลยก็มีเรียนไปเลยก็มีเด้
แล้วแต่จิตใจเขา
น้องคิงมักบ่อยากเป็นทหารบ่
โอ้ผู้ชายหลาย ผู้ชายหลายๆได้ขิง
<laughs> ผู้ชายหลายเด้
ฮะ
แล้วแต่สิดวงนะลูกเนาะ ดวงไปยังไงก็ยังซั่นแหละพี่น้องฮอดมื้อมัน
ถ้าได้จับใบดำนี่ใบดำหรือใบแดงไปนะ
ไฟแดงนั่นแหละ
ใบแดงนี่คือได้เป็นทหารบอกโอ้
เป็นทหาร
น้องจับใบแดงลาคำแพง
<laughs> ก็2 ปีมาแล้ว แม่นว่าพี่น้องกันว่าผิดค่ะขอโทษด้วยขอกัน
2 ปี2 ปี
ขอกระจำได้ว่า2 ปีเนาะ2 ปีกว่าบ่
อ๋ออีหลาคำแพงข่อยสิได้ไป
แต่ว่าก็เห็น แบบเพิ่นอยากร่างใจเป็นชายร่างเป็นหญิงแบบน้องมิลลี่เนี่ยก็เป็นทหารก็หลายเนี่ยน่ะ
โอ้ยมีแต่ปูงามๆ
แม่น บ่อึดเด้เพิ่นเป็นทหารก็หลายเพิ่นนังมวน
แม่นก็สิมีหมู่
บางคนเพิ่นมักไปเพิ่นเลี้ยนไปเลยก็มีเด้ แบบว่าคัดได้แล้วก็เลี้ยน
มักผู้บ่าวทั้งสั้นนะฮะที่ว่ามักอยากเป็นนั่น
เอาเป็นไปสมเจ้าวันนี้
เอาแล้วขันจะหน่อย
มีเรื่องหยังที่บอกพี่น้องอยู่บ่
มีดอกก็ว่าสำนี่แหละพี่น้องว่าให้เพิ่นเขามกเข้าใจเฮานี่แหละ ข่อยบ่ฮู้จักดอกข่อยก็บ่แม่นคนมีความรู้ปานนั้น
อันนี้ตอนที่เห็นที่คอยสัมผัสด้วยรูปก็ได้เนาะเอาง่ายๆ
อันนี้คือว่าข่อยลูกข่อยเฮ็ดได้เพราะว่าหยังลูกข่อยเป็นคนไทย
แม่น
อายุ7 ปีข่อยก็ไปถ่ายบัตรประชาชนให้เพิ่นแล้ว เพิ่นมีเลข13หลักของเพิ่นน้องมานานั่น
โมเพิ่นบัตรประชาชนเพิ่นก็มีแล้วศูนย์ติบัตรก็คือบัตรประชาชนของเพิ่นนั่นล่ะเพียงแค่ว่าข้างในเป็นใบน้อยๆคือเฮาคือพอซื่อๆ
แม่น
จริงๆก็บัตรประชาชนเหมือนกันสูติบัตร
อายุ7 ขวบก็
ก็เรียก
อีก3 ปีก็ไปถ่ายบัตรแล้วมานานะ
ก็คือบัตรประจำตัวของเขาแหละสูติบัตรเขาน่ะเพียงแค่ว่าเขายังเป็นเด็กยังไม่ถึงเกณฑ์ที่ต้องถ่ายบัตรประชาชน เอาเป็นว่าเอาเข้มคลิปมื้อนี้คลิปนี้กะพาหลานนี่รีบไปซื้อของควรแนวเพิ่นอยากได้เนาะ เพิ่นอยากได้เพิ่นคนมักเต้นมักฟังเพลงก็พาไปซื้อพี่น้องเพราะว่าอันเก่าที่พ่อเพิ่นให้ตะกี้น่ะเปิดคักคาไลจนมันจนพังมาแล้วอันนั้นพี่น้องวันนี้ก็เลยอยากได้เลยไปซื้อเอาใหม่
มันยั่วฟังบ่ม่วนแล้ว
มันฟังมันแตกเสียงโพมันแตกก็เลยพาหลานไปซื้อเอาใหม่ น้าสาวมันก็ซอยเครื่องนึง
อยากได้ก็เลยอันราคา
มัน
1,400ราคา 70 บาท
จริงๆมัน 1,490
ค่อยออกซอย
แต่ช่วงโปร
600 บาท
แล้วก็พาเพิ่นไปย่างโรบินสันเรียบร้อยแล้วกลับมากับมาคันส่ง
มันก็เรียกกาแฟนะสาวนำ
แล้วก็เลี้ยงกาแฟนางสาว
เรื่องอันชาเขียวมันกาแฟ
แล้วก็มาเฮ็ดส้มคุยกันนะแม่เนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ